มาสบายดีพี่น้องตาเมฆหิวข้าวเลยเด้อ ยายก็ทอดอัน
เอานี่
นี้ใส่กรอกอีสานบ่กินได้จะกินตัวนี้
บ่กิน กินตัวนี้
กินตัวนี้
เออกินตัวนี้ก็กินลูก
ป้อนป้อนป้อน
สุกแล้วบ่แม่
โอ้ยจำได้สิใหม่เราสุกแนวใด เมื่อก็รอกินอยู่หันร้านข่อยป้าแต่พี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวแห้ง เห็นยายทอดอัน แหนมทอดใส่กรอก
มันเป็นตะกินอยู่เด้
ยืดคอเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังกิน
อืม
ที่ว่า
ยืดเท่าไรลูกมันละ
ยืดคอเบิ่งได้ว่าเฮาเฮ็ดหยังกินอยากฮู้อยากฮู้ อยากกิน เฮ็ดกระบะผิวเขากินขนมหมดเท่าใดอันยังบ่แล้วเขาเนาะ
บ่แล้ว
ป้าแต่ขนมหมดจักอันกินกี่นี่ฮะ
หา เดี๋ยวอันที่หกเขาบอกแกะให้
ป้าโธ่ <laughs> หมดตั้งหาอันพู้ เฮ้ยตั้งกล้องนี่ก็ยากยากมันบ่มีกล้องอันนั้นเนาะขากล้องอันก็จักไปใส่
ตั้งแล้วนะ
ลมพัดสิลม ขากล้องใหญ่บ่เห็น อ่ะมันเงียงนั่นนี่นะฮะ
แล้วเจ้าเอาไปแหวนใส่เห็ดยังเลยแม่ เนาะ
เนี่ย
เอาแหวนไปห้องเห็ดยังเข้ามาเออ
หันได้ค่ะเห็นว่ามันเงียง มันบ่เถียงนั่นนี่แหละ
ได้ขากล้องหน้าเลยฮะ
มันบ่เถียงฮะ
เอาปื้อท้องให้เบิ่งเลยนี่ ปื้อท้องให้เบิ่งแล้วฮะ
<laughs> เบิ่งว่ามีของกินใส่ไห้อยู่บ่ติได้จักในคำเข่านะ
เออ เบิ่งว่าใส่อันนี้ใส่อันนี้ให้เพิ่นอยู่บ่หรือว่ามีแต่เข่า
เออย่านบ่มีของกินใส่ไห้บักหล่าเอ้ย
เปิดเบิ่งท้องบ่ทันเบ่งเพิ่นว่ากินต่อได้
เปิดท้องหาได้ความหมายฮะ
อืม
ท้องยังบ่ทันแบงท้องยังน้อยอยู่นะ
อืม
ท้องยังแปรอยู่
นี่เด้นี่นี่นี่ใส่แล้วนี่
กินกินกิน
เอา เด้เออ
นี่ถั่วแจ่วลายแจ่วใส่ มาแม่ก็สิกินน้ำข้าวน้ำหลานก่อนมาพี่น้อง กินข้าวน้ำตาเมฆเด้อนี่ก็หนึ่งกล้วยแต่เมื่อคืนนี่คิดอยากกินหนึ่งกล้วยก็เลยแกะกล้วยสองหวีมาหนึ่ง กินหมดหลายหน่วยเลยเมื่อคืนนี่
ใส่น้ำปลา
อันใดเค็ม
ไข่
ไข่ เดี๋ยวจะให้คิงไปซื้อแม็กกี้มาเมียน ห้านไม่เถ่าบ่มีอีหยังมาจกมาให้แม่ในจักปั้น เอาบ่ซื้อของเขาห้าง
นี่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  นี่
โอ้ยเพิ่นอยากแหนมเอาออกแหนมแหนมติดทุกดังค่ะ
อ่ามันละกิน
<laughs> มากินข้าวนำกันเด้อสวยแล้วได้นี่มาได้เป็นเช้าได้นี่พวก10 โมงเลย ลมมาได้ลม ป้าโซ พายุเข่ามันนี้วันที่เท่าไหร่18บะ
อืม
หมดมันฮอดวันที่9เขาบอก
อืม
พายุฮอดวันที่9
เมฆมันหิวมันหิวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เออแบบเดียวแล้วก็ถอยข่อยอยากข่อยสั่นเลยนะ
มือมาใส่เลย
ฉันบริกินนี่ใจบดีแหละ คือจะสิเนี่ยพญาไม่ลาข่อยกินเขาเนี่ย น้ำลูกมากินบ่
นะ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 
บ่เอาเลย กินบ่เข่ามาแม่ แซ่บแซ่บ
กินเพิ่นฮ้อนเนี่ยเพิ่นทดลองเพิ่นอยากลองอยากจับเพิ่นจับกัดกินเองนะ
ถ้ามันเย็นอยากเอากินเอง <laughs> บ่ ถ้ามันเย็นอยากเอากินเองบ้าง ทงหนึ่งหา15,000อันนี้30แซ่บไหมใส่โกะเลย พนาเอาไข่ไปกิน เผ็ดได้ของกินน้ำแดง ตื่นเช้าเธอไปกิน คือจะไปโรงเรียนคือกัน น้ำกลางคืนเห็ดไว้รถก็กิน ตื่นมาเช้าสวยมาท่านกินข้าว
แน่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 
มาเอาลูกมา
แน่
อย่าเฮ็ดนั่นบ่เอา
บ่มี นี่
นั่นเห็นไหม นั่น เจ็บบ้างเฉยอยู่
บ่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่ตัวเองเห็ดเลย เดินมันกินอยู่ดังหันเช่นติดดังอ่ะ ได้ก็2,000 กว่าบาทเนาะได้ค่ะ
3,000กว่าได้ไหมเกือบสี่
เออ2,000 ปลายเขาซื้อนะ ได้ไงเออ คนมาแหงจับชาติเลย
มีอันน้อยอันใหญ่ขนาด มีตามขนาดมัน
เออพี่จ้าขนาด มันเบาหัน3,500ผม เบียดเป็นเบานะ บรรลุแต่แทนมัน2,200เฮ็ดคือบ่อยากได้ของมันน่ะนะ รุดอ้ายที่รุดให้รุดให้เลย มือข่อยไปซื้อแถวนั้นเรามีเงินพันปลายมีเงิน1,700เจ้ามีเงินเท่าใดข่อยมีเงิน1,700เงินข่อยบ่พอหรอ บ่ได้แล้วคัน1,700แต่บ่ได้แล้วเอาไปให้แต่แค่นี้2,200กี่รุด2,500 2,200ก็เลยบ่อยากต่อไม่เห็นว่ามันรุด2,200แล้วเขาก็เลยเอาค่ะ เอาทางน้ำ
เอาเจ้าเราไปเกี่ยวยังกับเถานั่น
นะข่อยจะเอาข่อยว่านี่ได้ไปท้ายซื้อได้นำกัน นะคัน2,200ข่อยจะเอาข่อยว่า
มันเหรียญได้ไหมบ้าน
แต่นั้นแล้วก็เมื่อได้เราบ่ได้เงินเราเท่านั้นเงินเราบ่พอ ถ้าพันปลายกับตัวนี้เขาบอกตัวน้อยนี่มีอยู่พันปลาย
มึง
วิ บิดเครื่องให้ มันเป็นชิ้นโยมบิดเครื่อง
อย่าง
อืม อืมกินไปนี่ นั่นนั่นก็
นั่งเพื่อเขา
น้ำอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ทั้งขนมทั้งข้าวอิ่มแล้ว
กูมันพาลงมาจังบอกไก่
เออ อุ้มก็เหอะ
กูมันพาลูกมาลงบ้ากระโปรงนอกโลกเลย น้ำน้ำ เฮ้ยเฮ้ยน้ำ
กินไหมนะ กินกิน
น้ำกินเองมั้ย
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เขา
คันลูกจะเศร้าหันได้เรียกร้ายคนเรา คันลูกสวยได้เรียกน้อย
บอลพากันลงไปถึงรถอย่างไร
ไปอย่างนะ
เขามาแล้วไหม
ใช้มาทีเพื่อน
แม่ได้พาไป ห้องหาแม่
คือแม่บินหน้ามือ
แม่บินขึ้นมา รู้จักบิน ห้องหาแม่ เอาแม่ นั่งหันพอดีเจ้ากวงก่อยเห็น
เขาต้องให้กินเด้อนมเด้อ ไม่เฒ่า คืออะไรล่ะ
เก้า
เอาสิไปเลย ต้องให้กินนมงดนมป้อนตะเข่ามัน กลางเรื่องนั่นน่ะ การเพิดไปยุดไปแล้ว
แต่กลางคืนนั่นแหละ การลุกเมื่อย ลุกสองสามมื้อแล้วหิวนอนนะ
โอ้ย ลุกก็เทื่อเดียว ลุกกลางคืน
สองเทื่อนะ
เอาเทื่อเดียวก็แล้ว
ก่อนสินอน แล้วก็มาอีก 3 โมงเช้า
ตอนจะเอาข้าวเหนียวอะ เอามานอนก่อน
3 โมงเช้า เอาลูกแล้วแล้วมาแบบนี้ แจ้ง 2 โมง 2 โมงค่ะ ลุก 2 โมงแหละ มาลุกอีกเทื่อหนึ่ง 4 โมง
สิบแล้ว
หรือ 5 โมงเช้า
อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อ บาย